เลข 1991 นะคะ มีใครที่ไม่เหมาะที่จะใช้เลขนี้ไหมคำจำกัดความของเลข 1991 นะคะ ก็คือการมีชื่อเสียง โด่งดัง เด่นดัง การเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะ เป็นคนที่คนอื่นให้ความสนใจ ในตำราเก่าๆอะค่ะ เขาจะบอกว่าเลข 1991 เนี่ยไม่เหมาะที่จะให้ผู้หญิงใช้นะคะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในยุคก่อนนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยค่อนข้างถูกกดให้ต่ำกว่าผู้ชาย ผู้หญิงที่มีความมั่นใจ มีความสามารถกล้าแสดงออกเนี่ยอาจจะไม่ใช่สไตล์ผู้หญิงที่คนยุคก่อนจะยอมรับ ผู้หญิงในยุคสมัยใหม่เนี่ยค่อนข้างมีความเท่าเทียมและเสมอภาคกับผู้ชายค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ มันจะไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อน ดังนั้นถามว่าเลขนี้เนี่ยไม่เหมาะกับผู้หญิงไหมนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นการพยากรณ์แบบยุคก่อน แต่ว่าสมัยใหม่เนี่ยเราอาจจะเห็นหลาย ๆ ครอบครัวที่ผู้หญิงเนี่ยเก่งกว่าผู้ชายดูแลครอบครัว ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วสำหรับยุคนี้ที่ผู้หญิงจะเก่งกว่าผู้ชายนะคะ แต่ก็ถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์ดี เวลาที่เราไปเก่งแล้วก็คือเราเก่งนอกบ้าน เราโชว์ความสามารถเราโชว์ความโดดเด่นนอกบ้าน แต่พอเข้ามาในบ้านอยู่กับสามี เราอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือว่าการให้เกียรติสามีเพิ่มขึ้น มันก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วสำหรับเลข 19 นะคะ ดังนั้นผู้หญิงจะสามารถใช้ได้แล้วเลข 1991 เนี่ยไม่เหมาะกับใคร มันอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ไม่ได้ต้องการให้คนหรือโลกเนี่ยรู้ความประพฤติของคุณในทางที่ไม่ดี คือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าคนที่มีใช้เลข 1991 เนี่ยเหมือนกับคนที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่ตลอดเวลา มีกล้องเนี่ยค่ะถ่ายชีวิตของคุณตลอดเวลา ดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยประพฤติตัวดี คิดดีพูดดีทำดี ความโด่งดังของคุณเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทางที่ดี คนจะพูดถึงคุณในทางที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าคุณประพฤติตัวคิดพูดทำไปในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยความเด่นดังของคุณหรือชื่อเสียงของคุณ มันก็จะเป็นไปในทางที่ไม่ดี เพราะอย่างที่บอกว่ากล้องมันจับคุณอยู่ตลอดเวลาเลย ถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยคนมันจะเห็นคุณเยอะ ดังนั้นเลขนี้ถามว่าไม่เหมาะกับใคร คือคุณต้องถามตัวคุณว่าคุณเคลียร์ดีหรือเปล่า ถ้าคุณอยากจะดัง คุณอยากจะดังด้านไหนคำว่าชื่อเสียงอะค่ะ มันสามารถที่จะแปลเป็นเรื่องของชื่อเสียงในทางที่ดี หรือชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีก็ได้นะคะ มันจะถูกแปลได้สองฝั่ง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังคงทำอะไรที่มีลับลมคมใน อาจจะยังมีความลับอะไรอยู่เนี่ย การใช้เลขนี้มันอาจจะยิ่งเป็นการที่ไปเพิ่มทำให้คุณถูกพูดถึงไปในทางที่ไม่ดีสมมติว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีคนสนใจคุณนะเขาก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าคุณเจ้าชู้ แต่คนเลข 1991 เนี่ย ถ้าเจ้าชู้ปุ๊บเนี่ยค่ะ ทุกคนจะรู้ว่าคุณเจ้าชู้แล้วมันจะถูกส่งต่อและพูดถึงว่าคุณเป็นคนหลายใจ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยต้องไปพิจารณาดูว่าตัวคุณเคลียร์หรือเปล่า พอที่จะให้โลกรู้หรือเปล่าว่าการกระทำของคุณความคิดของคุณจิตใจของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ